ใช่ไหม
มีหมูยอ หน่อไม้มะละกอผักหอมเปรย์หอมสด
เจหมิงต้องอันที่ถูก
แคบหมู
เจหมิงเขียนข้างหลัง มีออ่างไหม ไม่ ฉันก็คนมามีหนูอยากได้ปากกาสีเขียว
กินแล้วล่ะ กินแคบหมูค่ะ เพื่อเพิ่มคอเลสเตอรอลเส้นเลือดเลย
ก็ไปเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เราก็มาพักเติมพลังกันนะคะ ที่ร้านเอมิลค่ะ มากินข้าวที่ร้านเอมิลนะคะป๊าป๊าก็สั่งข้าวผัดพริกราดข้าวไข่เจียวนะคะ ส่วนของน้องๆเจหมิงก็ ข้าวผัดหมูสับไข่เจียว แล้วก็ของมามีเป็นคะน้าหมูกรอบไข่เจียวราดข้าวค่ะ แล้วก็มีส้มตำด้วยนะคะ อุ้ยมันจะแซ่บไหมพี่เอื้อง
ใช่ไหม เขาบอกแล้วว่า
อร่อยอ่ะ มีหมูยอ หน่อไม้
เจหมิงต้องเปิดอันที่ถูก
มะละกอ ผักหอมเปรย์หอมสด แคบหมู
แล้วเจหมิงอ่ะ
แท้จริงมันต้องมีหอยด้วยแต่เราไม่เอาหอย
ต้องเขียน
ตำป่ามีเส้นขนมจีน มีเส้นมะละกอ
นายมีข้างหลังให้เขา เจหมิงเขียนข้างหลังเขาบอกว่าให้เขียนข้างหลัง
แซ่บสะดือ แซ่บสถานสวงเลยอะปะ
มามิ
ไม่เผ็ดอร่อย อร่อยอ่ะ
แล้วเขาก็จะให้เจหมิงอ่านด้วย
แซ่บแพง ทออือถือ แล้วสระอีเพิ่มอีกทีหนึ่ง
อ๋อ มีออ่างไหม
อะไรนะคะ
ออ่างไหม
นี่
ไม่ฟอเออนอ
เขาขายกิโลได้ไงพี่หนึ่ง
ไม่ใส่ปลาร้า
อ่าใส่นะใส่ปลาร้าแบบ ตำป่าเพื่อตำป่า
เริ่มใหม่แล้วใช่ไหม
เขาใส่ออกมาด้วยปะ ข้าวผัดนะคะ เห็นว่าไง ข้าวผัดหมูสับ คะน้าหมูอันนี้ของน้องเจหมิงจิโบ คะน้าหมูกรอบไข่เจียว ของบะหมี่ ผัดพริกแกง
สว่างไหมครับ
สวยมาก ขอช้อนหน่อยได้ไหมคะสองอัน โอ้เผ็ดมากเลยค่ะ ซูจ้าซูจ้า
หนูจะทำอันนี้ให้สนุกอยู่
ไม่ได้ทานข้าวก่อนลูก
เยอะให้ค่ะ
ไป
อ่ะ น้องจิโบนั่งเลย
เอาจานใหญ่ไป กินข้าวก่อนเจ๊หมิง ค่อยวาดค่อยวาดกินข้าว
ทำไมเราไม่ชอบมาทำ
ระวังหกนะระวังหก มากินข้าว
ตักข้าวกินเลย
อย่ามัวแต่ว่ากินคำหนึ่งแล้วค่อยวาด
เออ
เป็นไรอ่ะ
ต่อไป
ร้อน
เป่าก่อนดิเป่าก่อน
ผมแกะนะ
ไม่แก่หรอกลูกมาที่เลยเดี๋ยวค่อยไปแก้แกะโอเคไหม
เป่าเออ ถ้าร้อนก็เป่าก่อน
โอเค
โอ้ยคลิปลืมไว้ร้านเดี๋ยวพรุ่งนี้มีไปเอาให้ ฮะ โอ้น้องเจมิงกำลังกิน
ทำไมมันไม่ชอบดูทุกอย่างเลย
ใช่ใช่สีแดงโอเคค่ะพรุ่งนี้ผมค่อยเข้าไปเอาค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะทานได้อ้าปากเก่งมากค่ะ โอ้น้องจีโบเก่งมากเลยลูกเก่งมากๆเลย เจ๊เจ๊อ่ะ ไม่ร้อนแล้วอุ่นๆเนาะ อุ่นๆเลยค่ะเอาเข้าไปหมดเลยลูก โอ้ขอโทษค่ะ เยอะๆจ้า
ว่า
มันร้อนแล้วมันก็เผ็ดมากอะ
อ่ะ
มีการอาด้วย ทำอะไรบ่
หนูจะทำให้จมูก
ผักคะน้า อร่อยแซ่บจนบรรยาย
ไม่เหลือให้ใครกิน
ไม่เผ็ด
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
มันก็อร่อยข้าวผัด
จานนี้ก็คือผัดพริกแกงหมูไข่เจียวนะครับ เห็นไหมครับ หมูชิ้นใหญ่มากเลย เคลือบคาราเมลด้วยนะครับ น่าทานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาชิม ผัดพริกแกงหมูกับไข่เจียวดูนะครับ
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากเนื้อหมูนิ่มมากเลยหวง เนื้อหมูนิ่มมาก
เขาหมักในปะปะ
ดูหมูนะครับ หมูนิ่มมาก อร่อยมาก มีถั่วด้วยนะครับ